สวัสดีค่ะ ตี้จากเดินตามหมานะคะ พร้อมกับรถถังและถิงถิง วันนี้จะมาแนะนำของเล่นน้องหมานะคะ จะมาเล่าให้ฟังว่าของเล่นเนี่ยแบ่งเป็นกี่ประเภทและแต่ละประเภทเนี่ยช่วยอะไรได้บ้าง ของเล่นน้องหมานะคะ สามารถแบ่งออกมาได้ สี่ ประเภทใหญ่ ๆ ประเภทแรกนะคะก็คือ Chew Toys ประเภทที่ สอง คือ Dental Toys ประเภทที่ สาม คือ Interactive Toys และประเภทที่ สี่ คือ Plush Toys ค่ะ ของเล่นประเภทแรกนะคะก็คือ Chew Toys Chew Toy เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นยางหรือว่าซิลิโคนพวกนี้เนาะก็คุณสมบัติหลักๆของนางก็คือการให้น้องสามารถแทะหรือกัดได้ ซึ่งการกัดการแทะของสุนัขเนี่ยมันจะช่วยในการหลั่งสาร Endorphins ของเขาทำให้เขารู้สึกสงบปลอดภัยแล้วก็มีความสุข เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ควรมีติดบ้านไว้ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ หากน้องหมาจะต้องอยู่บ้านตัวคนเดียวบ่อยๆ คุณพ่อคุณแม่อาจจะไปทำงานไม่มีคนอยู่บ้านและเลี้ยงตัวเดียว อาจจะทำให้เขาเกิดอารมณ์ความเครียดเขาเรียกว่าเหมือนเป็น anxiety separation เวลาน้องหมาถูกทิ้งให้อยู่ตัวคนเดียวบ่อยๆ คุณแม่ก็สามารถใช้สิ่งของเล่นพวก chew toy พวกนี้ทิ้งไว้กับเขาฝึกเขาวันละนิดวันละหน่อย หรือบ้านไหนที่มีปัญหาน้องหมาไม่ชอบอยู่กรงอยู่แล้วอึดอัดร้องเห่าออกตลอดเวลา สามารถฝึกใช้ Chew Toy ซึ่งจะมีเทคนิคง่ายๆนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ที่ตี้มี มันก็จะมีรูตรงกลาง เราสามารถป้ายเนยถั่วเนี่ยลงไปในนี้ เพื่อเสริมสร้างรสสัมผัส เสริมสร้างกลิ่น ก็จะสามารถเร้าใจเขาให้อยากเล่น หลังจากนั้นเราเอาตัวของเล่นชิ้นนี้นะคะ ไว้ในกรงกับน้อง ใช่ไหมอยากได้เหรอ <laughs> เอาไว้ในกรงกับน้อง น้องก็จะรู้สึกว่าเพลิดเพลิน เวลาอยู่ในกรงเขาก็จะรู้สึกว่าเออมีความสุขเพลินจังทำอย่างนี้บ่อยๆ วันละนิดฝึกเขา เขาก็จะสามารถอยู่ในกรงได้อย่าง happy นะคะ ต่อมานะคะ ประเภทที่ สอง ก็คือ Dental Toys ซึ่งประเภทนี้เนี่ยจะสามารถช่วยในการขัดฟันขัดเหงือก รวมถึงอย่างน้องหมาไซส์เล็กที่เป็นตัวลูกสุนัขนะคะ ก็จะมีเรื่องของการงอกขึ้นของฟันน้ำนม เพราะฉะนั้นเขาจะมีปัญหาในเรื่องของเหงือกที่รู้สึกคันฟันอยากจะกัดตลอดเวลา ซึ่งของเล่นพวก Dental Toys เนาะ นอกจากจะเป็นยางลักษณะแข็ง มีขอยืมก่อนนะลูก อย่างนี้เนาะ <laughs> มันจะมีลักษณะแข็งเป็นพิเศษ เราสามารถเอาแช่เย็นให้มันมีเหมือนความเย็นแล้วก็ความแข็งตัวขึ้น และให้น้องกัดก็จะสามารถช่วยบรรเทาอาการเจ็บเหงือกหรือว่าคันเหงือกของเขาได้นะคะ นอกจากนี้เราก็จะยังมีเป็นเหมือน อย่างอันนี้ที่เราซื้อไว้ก็คือเป็นหูกวาง ก็จะสามารถช่วยขัดฟันขัดเหงือกเขาได้เหมือนกัน มันก็จะเป็นลักษณะหูกวางอบแห้งแข็งๆแบบนี้ ก็จะมีกลิ่น มีกลิ่นหอมๆนมๆ five ก่อนได้ไหม โอเค five โอเค อ่ะ Good boy และต่อมานะคะ ประเภทที่ สาม ก็คือ Interactive Toy ค่ะ ของเล่นประเภทนี้นะคะ จะเป็นพวกเชือกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเชือกแบบแท่งนะคะ เชือกแบบม้วน และลูกบอลเหล่านี้นะคะ ที่มันเป็น Interactive Toy เนี่ย มันก็ตามชื่อเลยค่ะ มีไว้สำหรับการเชื่อมความสัมพันธ์ในฝูง ลักษณะการเล่นนอกจากที่น้องหมาเนี่ยจะสามารถเล่นกับเราเพื่อยื้อแย่งกันได้แล้ว เขาอาจจะสามารถยื้อกันในฝูงเอง ในการแย่งกันแย่งของเล่นเนาะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณสมบัติของ Interactive Toy เนี่ย คุณแม่สามารถใช้ในการฝึกน้อง เช่น การโยนสิ่งของชิ้นนี้แล้วให้เขาไปเก็บมาให้เรา นอกจากนี้ยังมีคำสั่ง drop it หรือว่าเป็นคำสั่งในการปล่อย การขอ ตัวนี้เวลาเราเล่นยื้อแย่งกันอยู่เนาะ ในขณะที่เขากำลังเมามันมากๆ เราควรฝึกนะคะ ให้เขาปล่อย โดยใช้คำสั่งขอ ปล่อย หรือ drop it ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มันก็จะเป็นการฝึกไม่ให้เขารู้สึก aggressive เวลาที่เขากำลังสนุกกับอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่มากๆ แล้วมาโดนแย่งไป ตรงนี้ก็คือควรจะฝึกเรื่อยๆ วันละนิดวันละหน่อย ก็จะทำให้เขาเรียนรู้กับการ sharing มากขึ้นค่ะ และขอเสริมนิดนึงนะคะ ของเล่น Interactive Toy เนี่ย เราไม่ควรที่จะวางเกลื่อนเอาไว้ตลอดเวลา หรือเรียกว่าพร้อมเสมอให้เขาสามารถนำไปเล่นได้ เราควรจะแยกเก็บไว้ และหยิบออกมาเมื่อเราต้องการที่จะเล่นแย่งหรือว่าฝึกทักษะเขา และต่อไปนะคะก็คือของเล่นประเภทกลุ่มสุดท้าย นั่นก็คือ plush toys นะคะ หรือ หรือเรียกง่ายๆเอ่อหรือเข้าใจกันง่ายๆเนี่ยก็คือพวกของเล่นที่เป็นรูปสัตว์ เป็นลักษณะยางหรือว่าลักษณะผ้าก็ได้ ด้านในก็จะเป็นลักษณะสิ่งสิ่งของของเล่นที่มีเสียงบาง บางอันอาจจะเป็นเสียงสควีตเสียงต่างๆที่เขาใส่ไปเนาะซึ่งของเล่นตัวนี้จริงๆแล้วคุณสมบัติของเขาอ่ะก็คือมี เอ่อเหมือนคุณสมบัติในการช่วยให้เขารู้สึก secure รู้สึกเหมือนมี สิ่งอะไรสักอย่างที่เป็นสัตว์เหมือนเขาลักษณะเหมือนเขาอยู่ใกล้ๆก็จะทำให้เขาอุ่นใจ สามารถรวมถึงตุ๊กตาที่มีไซส์ขนาดใกล้เคียงกับน้องหมาเราอย่างตี้ก็จะเลือกเป็นลักษณะตอนแรกที่รถถังมีอยู่ตัวเดียวยังไม่มีถิงมาตี้ก็หาเป็นไดโนเสาร์ตัวนี้ เห็นไหมว่าขนาดเนี่ยก็จะใกล้กับรถถังเขาก็จะรู้สึกเหมือนเออมีเพื่อนเหมือนกันเลยมีขามีขามีหางถึงแม้หางจะยาวกว่าแต่ก็จะช่วยให้เขารู้สึกว่าเออเขาไม่เหงาไม่โดดเดี่ยวคุณแม่ลองกลับบ้านนะคะไปเช็คดูซิว่าของเล่นน้องหมาที่เรามีเยอะแยะมากมายเนี่ยมันมีครบทั้งสี่ประเภทนี้หรือเปล่าและปัญหาต่างๆที่เจออยู่ตอนนี้ของเล่นเหล่านี้สามารถช่วยเสริมทักษะหรือแก้ปัญหาได้อย่างไรหากยังมีไม่ครบลองไปดูที่เพจช็อปใกล้ๆบ้านได้เลยนะคะ ยังไงท้ายนี้โน้ตที่ฝากกด subscribe กดแชร์คลิปนี้กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งในช่องเดินตามหมาผ่าน YouTube หรือจะติดตามผ่าน Facebook เดินตามหมา Search ภาษาไทยได้เลย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ กับเดินตามหมาหาสาระในโอกาสหน้าค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ไหนหนูชอบชิ้นไหนกัน หนูชอบชิ้นไหนกันคะ หนูชอบชิ้นนี้ไหม ว้าว หนูชอบชิ้นนี้ไหม ว้าว ว้าว